วันนี้ครูเป็ดจะมาแนะนำตัวละครหลักในโรงเรียนป่าหันษานะครับ แล้วก็ตัวที่สี่เจ้าหมีหนักแน่นของเราอะครับ บุคลิกเด่นของคุณหมีหนักแน่นเลย ก็คือเรื่องของเป็นคนเจ้าระเบียบ เจ้าระเบียบมีวินัยค่อนข้างสูง ถ้าพูดถึงเป็นเด็กก็คือเด็กเรียนสายวิทย์ของเรานี่เองนะครับ ที่เราจะพบเห็นได้โดยทั่วไป ส่วนข้อด้อยของคุณหมีหนักแน่นนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องของการขาดความยืดหยุ่น แล้วก็เรื่องของการคิดนอกกรอบ แล้วก็เรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะครับ
ตอนที่เจ็ด อาหารปลอดภัย หมีหนักแน่นใช้แขนแหวกทำเป็นทางเดิน แล้วมันก็รีบเดินเข้าไปหาแมวน้อยทันที โอ้ย อะไรจะรกรุงรังขนาดนี้นะครับ ฮ่า อี เหม็นจริงๆเลย แมวเหมียวครับแมวเหมียว แมวเหมียวหัวเหม็นมากนะครับ เลอะเทอะดูสิครับ กลิ่นอาหารเหม็นคลุ้งเต็มบ้านเลยเอ้ย
สำหรับแนวทางการแก้ไขของคุณหมีหนักแน่น คุณหมีหนักแน่นก็ต้องลดความเครียดของตัวเองลงหน่อย ไปดูหนังฟังเพลง ฝึกความคิดที่นอกกรอบไปวาดภาพ ระบายสีทำงานศิลปะเพิ่มเติมนะครับ แน่นอนว่าจะทำให้คุณหมีหนักแน่น สามารถทำงานแล้วก็มีความคิดที่ดีขึ้นได้ตามลำดับเลยครับ